ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันเสาร์วันที่ 15 เดือนที่ 3 ในหัวข้อเรื่อง พระคริสต์มีชีวิตอยู่ในตัวคุณ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม 1 โครินธ์บทที่ 6 ข้อที่ 17แต่คนที่ผูกพันกับองค์พระผู้เป็นเจ้าก็เป็นจิตวิญญาณเดียวกับพระองค์ พี่น้องคะ โลกอาจถือว่าคริสเตียนเป็นศาสนา เพราะคุณลักษณะหลายประการของศาสนามีอยู่ในคริสเตียน แต่ไม่ได้หมายความว่าคริสเตียนจะเป็นศาสนา คริสเตียนคือพระคริสต์ที่มีชีวิตอยู่ในร่างมนุษย์ และเป็นความรับผิดชอบของเราที่จะช่วยให้โลกได้รับรู้ความจริงนี้ ด้วยแก่นแท้แล้ว ศาสนาเป็นความพยายามของมนุษย์ในการพยายามทำให้พระเจ้าพอใจ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำงานทั้งหมดที่มนุษย์ทำเพื่อเข้าถึงพระเจ้า แต่คริสเตียนเริ่มต้นด้วยสิ่งที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง นั่นคือความสัมพันธ์คริสเตียน คือพระเจ้าสำแดงออกในทุกอณูของร่างกายคุณ ทุกกระดูกของร่างกายคุณ และทุกเซลล์ในเลือดของคุณ คริสเตียนไม่ใช่การพยายามทำให้พระเจ้าพอใจ ผ่านความพยายามของมนุษย์ หรือการทำความดี แต่เป็นเรื่องเกี่ยวกับพระเจ้าที่อาศัยอยู่ในตัวคุณ เดินอยู่ในตัวคุณ และสำแดงพระองค์ออกผ่านทางตัวคุณ นั่นคือสวรรค์ที่มีชีวิตอยู่ และทำงานอยู่ใน และผ่านทางตัวคุณ เมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้ คุณจะตระหนักว่าคุณไม่ได้ดำเนินชีวิตอยู่ด้วยเลือด เหมือนมนุษย์ทั่วไปอีกต่อไป ในคริสเตียนเราดำเนินชีวิตโดยพระวิญญาณ บางคนอาจพูดว่าศิษยาภิบาลคริสต์ผู้นำในประวัติศาสตร์บางคนเรียกคริสเตียนว่าศาสนา ก่อนอื่น คุณต้องเข้าใจว่าการเปิดเผยเป็นแบบก้าวหน้า ในประวัติศาสตร์ ผู้นำอย่างชานฟินนีและคนอื่นๆ ใช้คำว่าศาสนาเพื่ออธิบายคริสเตียน แต่นั้นอยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจในสมัยนั้น พวกเขาไม่มีความลึกซึ้งในการวิเคราะห์หรือวิจารณ์ ภาษาศาสตร์ เท่ากับการศึกษาคำศัพท์ในมิติต่างๆ อย่างที่เราทำในปัจจุบันนี้ นั่นเป็นเหตุผลที่พระคัมภีร์สอนเราว่า จงอุตส่าห์ถวายตัวท่านเองที่พระเจ้าทรงรับรองแล้วแด่พระองค์ เป็นคนงานที่ไม่อับอาย สอนพระวจนะแห่งความจริงอย่างถูกต้อง 2 ทิโมธีบทที่2ข้อที่15 คริสเตียนคือชีวิตที่เต้นเป็นจังหวะของพระคริสต์ ผู้ทรงเป็นขึ้นจากความตายในร่างของมนุษย์ คือความเป็นพระเจ้าที่ดำรงอยู่ในมนุษยชาติ คริสเตียนคือการดำเนินชีวิตของพระเจ้า ผู้ทรงพระชนในร่างของมนุษย์ การเปิดเผยของเรื่องฝ่ายวิญญาณในร่างมนุษย์ พี่น้องคะ จนกว่าคุณจะตระหนักถึงความจริงนี้ คุณจะไม่มีวันดำเนินชีวิตคริสเตียนได้อย่างสมบูรณ์ คุณจะดำเนินชีวิตแบบที่ลอกเลียนแบบมาจากของจริง แม้ของเลียนแบบนั้นก็อาจดูสวยงาม แต่ลองนึกดูว่า ของจริงจะเปลี่ยนไปด้วยพระสิริกว่าแค่ไหน ถ้ารูปแบบทางศาสนาของคริสเตียนดูงดงามสำหรับคุณ ลองนึกดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นเมื่อคุณยอมรับและมีประสบการณ์กับความบริบูรณ์ของคริสเตียนอย่างแท้จริง นั่นคือพระคริสต์ที่มีชีวิตอยู่ในตัวคุณ ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณพระองค์สำหรับการเปิดเผยสำแดงของคริสเตียน ว่าเป็นชีวิตของพระคริสต์ ผู้ทรงเป็นขึ้นมาที่มีชีวิตอยู่ในตัวข้าพระองค์ พระคริสต์ในตัวข้าพระองค์ ทำให้ข้าพระองค์ไม่อ่อนแอต่อความล้มเหลว ความเจ็บป่วย หรือความตาย พระคำของพระองค์มีชีวิตอยู่ในตัวข้าพระองค์ ก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ไม่ธรรมดา และผ่านทางข้าพระองค์ หลายคนได้รับการนำเข้าสู่ความรู้ในความจริงของพระองค์ ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า คริสเตียนไม่ใช่การพยายามทำให้พระเจ้าพอใจ ผ่านความพยายามของมนุษย์ หรือการทำความดีค่ะ แต่เป็นเรื่องเกี่ยวกับพระเจ้าที่อาศัยอยู่ในตัวคุณ เดินอยู่ในตัวคุณ และสำแดงพระองค์ออกมาผ่านทางตัวคุณค่ะ นั่นคือสวรรค์ที่มีชีวิตอยู่ และทำงานอยู่ในตัวคุณ และผ่านทางตัวคุณค่ะ ชีวิตของพระเจ้าสำแดงออกในทุกอณูของร่างกายของคุณ ทุกกระดูกของร่างกายคุณ และทุกเซลล์ในเลือดของคุณ และชีวิตของคุณนั้นก็ขับเคลื่อนโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์